ผมก็เลยต้องไป
สาเหตุที่บกวิทย์ได้สมัยก่อนเป็นนักข่าวใหม่ๆแล้วได้ไปทำข่าวเขมร
เป็นเป็นนักแปล
เป็นนักแปล
อยู่ฝ่ายต่างประเทศของไทยสกายจุดเริ่มต้นของการเป็นนักข่าวเนี่ยผมจะบอกน้องๆหลายๆคนเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ผมเริ่มเป็นนักข่าวจริงๆเนี่ยที่เขมรนะ
อืม
ที่เขาส่งไปเนี่ยแหละ
ทำข่าวในสถานการณ์ก่อนการเลือกตั้งที่เขมร
เลือกตั้งเสร็จแล้ว
เลือกตั้งเหรอ
อ่าเขามีนายกสองคน
คือคือที่สำนักพิมพ์ที่ทำงานตัวเองที่คนอื่นเขาไม่เลือกคนอื่นเนี่ยไม่ใช่อะไรเรื่องเรื่อง
เพราะว่าไอ้คนอื่นมันรู้แก้วไงไอ้เราเด็กใหม่ไงเราเด็กใหม่เขาไปเออพูดภาษาอังกฤษได้ไปอ่ะ แต่คนอื่นเขารู้ไงเขาเป็นนักข่าวของเก่าอ่ะ
ว่ามันเสี่ยงอันตรายใช่ไหม
มันอันตรายตอนนั้นเพิ่งเพิ่งเขาเรียกว่าเพิ่งเสร็จสงครามใหม่ๆไงเพิ่งเลือกตั้งที่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ที่สหประชาชาติเขามาจัดเลือกตั้งให้อ่ะ
อืม เราก็ไป
ใช่เราก็ไปตอนนั้นปีน่า
หวยมาลงล็อกที่เรา
น่าจะปีประมาณสามสิบหกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
สองห้าสามหก
ครับ
โอ้ยผมมาทำงานใหม่ๆเลยปีแรกที่ข่าวสด
อ่า นั่นแหละ ผมก็เป็นนักแปลอยู่ฝ่ายต่างประเทศดีๆนี่แหละ
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
ไปเริ่มต้นนี่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาส่งผมไปทำไม ผมไปอยู่เขมรประมาณครึ่งอยู่พนมเปญตอนนั้นสนามบินไอ้โปเชียงตงเนี่ย
โอเช่นตรงอ่ะ
มีต้นตาลมีวัวมีควายเลี้ยงในสนามบินน่ะนะ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมก็ไป
ไปอยู่นานไหม
คือที่ น่าจะครึ่งเดือนนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาส่งผมนะแต่ละวันวิถีชีวิตประจำวันผมก็คือตื่นขึ้นมาผมก็
ครึ่งเดือน
ออกไปตะเวนไม่รู้เขาจะให้ผมทำอะไรผมก็ไปทำสกู๊ปรายงาน เศรษฐกิจตอนนั้นไทยไปลงทุนเยอะ
เออฮะ
นักธุรกิจไทยบ้างการจราจรบ้างไปสัมภาษณ์นักธุรกิจไทยที่ไปทำธุรกิจมีผลิตน้ำขวด
ทำโรงแรม อืม อืม
ไปสัมภาษณ์พระบ้าง เพราะประเทศเขาเพิ่งเปิดไม่ใช่เพิ่งเปิดผ่านการเลือกตั้งเนี่ยประเทศมันก็ยังทรุดโทรมนะ
อืม อ่าครับ
เมื่อก่อนเนี่ยในพนมเปญเนี่ยยังเป็นถนนลูกรังอยู่นะ
อ่า
ไม่ได้เจริญ
ผมเคยไป
เหมือนทุกวัน อ่า
ยุคยุคแบบเก่าๆนะยุคก่อนๆนะ
ใช่ ใช่
รถไปถึงสี่แยกไฟแดงเนี่ยนะ รถมันจะวิ่งวิ่งมาชนกัน
ใช่ใช่
ล่วง
แล้วมันก็จะมีไอ้ท่อกลมๆแล้วถ้าไอ้ตำรวจก็ยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็คอยโบกอ่ะ
เออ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 
แล้วเวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็เจิ่งนอง นั่นแหละ
อืม
แล้วมันผมในโชคดีอย่างหนึ่งคือ มีอยู่วันหนึ่ง ผมก็ทำสกู๊ปข่าวนี่แหละ
อ่าฮะ
แล้วผมก็ไปจะไปส่งไอ้เทปเบต้าเมื่อก่อนมันไม่ได้ทันสมัยนะทุกวันเนี้ย
อ่า ครับ
เราจะต้องไปส่งกับการบินไทยที่สนามบิน
อ่าครับ
บังเอิญวันนั้นเนี่ยผมไปส่งไอ้เทปเบต้าเนี่ยจะไปส่งที่สนามบิน แล้วผมไปถึงสนามบินแล้วมันมีรถหวอรถอะไรเนี่ยโว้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 เต็มไปหมดเลยนะ
เออ ก็เกิดเหตุกันอยู่
เกิดเหตุอะไรผมก็ไม่แน่ใจแต่นี้ พอไปถึงสนามบินเนี่ยผมก็ไปถามเขาว่าเกิดเหตุอะไรอ๋อเมื่อวานเมื่อเมื่อเมื่อเช้ามืดหรืออะไรเนี่ย กบฏ
อ๋อ
มีกบฏก็คือมีการปฏิวัติแต่แต่ไม่สำเร็จคนปฏิวัติคือเจ้าจักรพงศ์
อ๋อ
ซึ่งน่าน่าจะเป็นอาของเจ้ารณฤทธิ์ซึ่งเป็นนายกคู่กับฮุนเซนสมัยนั้นนะ
อ๋อ อ่า อ๋อเกิดกบฏขึ้น
อ่า อ่าพอเกิด เกิด
นี่ก็ไม่น้อยหน้าประเทศไทยเหมือนกัน
อ่าก็เลยจับเหมือนกันในประเทศอ่ะ
อ่าฮะ
ผมก็เลยได้ข่าวแบบฟุกมากเลยตอนนั้นก็คือได้ข่าวแบบฟุกฟุกนี่แหละคือประเด็นที่เขาส่งผมไปทำข่าวก็คือไปทำข่าวปฏิวัติแต่เขาเขาไม่บอกก่อน
อืม อ่าฮะ
ผมถือว่าฟุกมากวันนั้นที่ไปส่งเทปเบต้าเนี่ยแล้วผมก็ได้รายงานข่าวที่สนามบินวอชิงตันรายงานไม่เคยก็คือปกติก็
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าเป็นนักแปลและปรับจากนักแปลมาเป็นนักข่าว
ว่าเป็นนักข่าว
รายงานทีวีนั่นแหละเริ่มต้นจากตรงนั้นน่ะ
จนกระทั่ง
และตรงนั้นมันก็จะมีข่าวตามมาว่า มีคนไทยไปช่วยปฏิวัติด้วยนะ
เอ้าเหรอ
ใช่แต่ตอนนี้คง คือหลายคนยุคนั้น เหมือนกับมีคนไทยส่งไปช่วยปฏิวัติแต่ไม่สำเร็จ
เออ
ก็หนีกันกระเจิดกระเจิงนั้นถ้าใครไปตามข่าว
แล้วคือใครอ่ะเผยไม่ได้
เคยเคย
ต้องคุยกันหลังใหม่
ต้องคุยหลังไมค์ครับ
อ๋อ
<laughs> นั่นแหละสาเหตุที่ผมเริ่ม คือครั้งแรกที่ผมเริ่มเป็นนักข่าวมาจากตรงนั้นแหละมาจาก
อ่าฮะ โอ
ไอ้ที่ประเทศเขมรนะ
้ นี่เจาะลึกกันเลยนะครับ
บางทีช่วงนี้เราอยู่สิบห้าวันเนี่ยเขาที่เขาไปส่งมาอยู่บางที เอ่อไม่มีอะไรมากบางทีก็ไป เที่ยวนอกเมืองก็ไปดูตะเวนดูเมืองไปดูอะไร
อือฮึ
แล้วบางครั้งเนี่ย ด้วยความที่บางทีตรงนี้อาจจะผิดหลักนิเทศนิดนึง บางทีมันไม่มีข่าวเลยนะ บางทีเราก็อาจจะว่าไป คือตรงนี้อาจจะ
ต้องหาประเด็น
เป็นเรื่องที่ไม่ต้องหาประเด็นน่ะ
อืม
ต้องไปหาประเด็นก็ไปหาทหารบ้างไปถามให้ทหารยิงปืนบ้างอะไรบ้างมันเป็นเหมือนกับเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์เลย
อ่าฮะ อ่าฮะ เออ
เออ มันก็เป็นชีวิตที่ ที่สนุกสนานอยู่นะตอนนั้นนะ
อืมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต
มันไม่กลัวนะตอนนั้นผมเป็นตอนนั้นผมน่าจะอายุสัก ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดอ่ะ ก็วิ่งตามรถถังกันผมก็วิ่งตามนะนักข่าวรอยเตอร์
อืม
เอ พี เนี่ย มันวิ่งตามรถถังผมก็วิ่ง
อืมฮึ ก็ก็ทำให้เป็นผู้สื่อข่าวที่เติบโตแล้วเก่งกล้ามีความสามารถจากประสบการณ์ที่เราผ่านมาหลายๆเสี่ยงตายมาหลายเรื่องอืม
คือคือ คือมันเหมือนเป็นประสบการณ์อ่ะ
ก็เลยมาเป็นบกใหญ่ทุกวันนี้เลย
ถามว่า โอ้ก็มันอาจจะไม่ใหญ่หรอกครับก็แต่ว่า
เราไปทั่วโลกมากโอ้โห
เป็นจุดเริ่มต้นผมบอกหลายๆคนว่าจุดเริ่มต้นของผมที่เป็นนักข่าวคือที่ประเทศเขมรนะแล้วมันเป็นเรื่องแปลกนะที่ใช่ผมเนี่ยหลังจากนั้นผมมีโอกาสได้ไปเขมรอีกน่าจะเกินสิบครั้ง
อืม อือฮึ
แล้วผมไปเขมรเนี่ยผมว่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าจังหวัดของเขมรเนี่ยผมไปครบแล้ว
โอ้โหไปครบทุกที่เลยนะ
ครบแล้ว
โอ้สุดยอด
เคยไป เออเขาเรียกว่าอะไรขับรถเทสกับบริษัทรถยนต์นะนะขับรอบทะเลสาบอ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เคยไปมาละ
ทะเลสาบโตเลป่ะ
โตนเลสาบ
โตเลสาบโอ้โหสุดยอด นี่คือนักข่าวอีกคนหนึ่งครับซึ่งผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวปัจจุบันนี้เป็นเป็นทั้งบรรณาธิการนะครับโอ้โห ถือว่าคุ้มค่าสำหรับชีวิตนี่คือตัวอย่างอีกคนหนึ่งครับสำหรับนักข่าวน้ำดีของเมืองไทย คุณอะไรนะ
สิริวิทย์ บ่อจันทึกครับหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ครับผม อ่ารายงานจากนายสังเวียนวัดเรา
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ